นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าปลาไหลไฟฟ้าสามารถควบคุมเหยื่อได้ในระยะไกลด้วยความถี่ไฟฟ้าแรงดันต่ำที่ทำให้กล้ามเนื้อของเหยื่อหดตัวทำตามที่มันต้องการ เหยื่อจะกลายเป็นหุ่นทำตามที่มันต้องการ ซึ่งความถี่นี้จะกระจายไปในบริเวณใกล้เคียง ทำให้มันสามารถควบคุมเหยื่อของมันได้โดยที่มันไม่ต้องเข้าไปสัมผัสตัวเหยื่อ จากภาพในวีดีโอจะเห็นได้ว่ามันบังคับให้ปลาอ้าปากกว้างๆเพื่อให้มันเข้าไป นักวิจัยจับภาพปลาไหลไฟฟ้าล่าเหยื่อร่วมกันเป็นฝูง กว่า สองร้อย ปีหลังจากที่ปลาไหลไฟฟ้าเป็นแรงบันดาลใจทำให้เกิดการออกแบบแบตเตอรี่ขึ้นชิ้นแรกในโลก มีการค้นพบว่ามันรวมตัวกันเป็นฝูงปล่อยกระแสไฟฟ้าจู่โจมเหยื่อ นักวิจัยเก็บภาพขณะที่ปลาไหลรวมตัวกันเป็นฝูงต้อนเหยื่อ จากนั้นก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าใส่เหยื่อพร้อมกัน จากเดิมที่เคยเชื่อกันว่าปลาไหลไฟฟ้ารักสันโดษออกหาเหยื่อเพียงลำพังจนกระทั่งเมื่อไม่นานนี้นักวิทยาศาสตร์จับภาพขณะที่พวกมันร่วมกันล่าเป็นฝูงใหญ่ได้ ฝูงปลาไหลต้อนปลาเตตราที่มีขนาดเล็กไปบริเวณน้ำตื้นจากนั้นร่วมกันจู่โจมด้วยกระแสไฟฟ้าทำให้เหยื่อกระโดดขึ้นมาจากน้ำเหตุการณ์นี้รู้จักกันในชื่อว่าการจับกลุ่มล่าเหยื่อดูเหมือนว่าปลาไหลร่วมมือกันในช่วงที่มีเหยื่อมากพอที่จะแบ่งปันกัน ดอกเตอร์กาลอส เดวิด เดซานตานาพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติสมิธโซเนียน กล่าวว่ากรณีนี้ค่อนข้างพิเศษเพราะพวกมันใช้การปล่อยไฟฟ้าแรงสูงในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นี้ นักวิทยาศาสตร์ประกาศชัยชนะสามารถล่วงรู้ความลับของปลาไหลไฟฟ้าตั้งแต่วิธีการล่าเหยื่อการปล่อยกระแสไฟฟ้าและทำให้เหยื่อตายหลังจากที่ศึกษาอยู่นานตั้งเก้าเดือน จึงจับได้ว่าปลาไหลไฟฟ้าได้ใช้ประจุไฟฟ้าความดันสูงเพื่อค้นหาเหยื่อและทำให้เหยื่อสิ้นเรี่ยวแรงที่จะช่วยเหลือตนเอง นักชีววิทยาเคนคาตาเนียของมหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิลต์ได้ยกย่องปลาไหลไฟฟ้าว่าเป็นเพชฌฆาตที่น่าพิศวงที่สุดบนพิภพนี้ชนิดหนึ่ง เพราะมันสามารถที่จะปล่อยกระแสไฟฟ้าที่แรงดันสูงถึง หกร้อย โวลต์ ด้วยการปล่อยเพียงครั้งเดียวก่อนหน้านี้เชื่อกันมาว่าปลาไหลไฟฟ้าจะใช้ไฟฟ้าดูดเหยื่อให้ตายเสียก่อนถึงจะกิน แต่อาจารย์คาตาเนียพบว่ามันมีวิธีการซับซ้อนยิ่งกว่านั้น เขาพบว่ามันได้ทำหลายอย่างชั่วในเวลาพริบตาเท่านั้น จากการที่มันสามารถวิวัฒนาการอวัยวะต่างๆให้เหมาะสมกับการมีชีวิตอยู่ในน้ำที่ขุ่นคลักของแม่น้ำอเมซอนมาเป็นเวลาล้านล้านปี นักวิทยาศาสตร์อังกฤษได้วาดภาพให้เห็นลำตัวของปลาไหลว่า ประมาณหนึ่งในห้าของท่อนหัวของมันเป็นที่รวมของอวัยวะภายในตามปกติ แต่ตั้งแต่ท่อนหลังเป็นต้นไปจะกลายเป็นที่รวมของกล้ามเนื้อ ซึ่งอาจจะสามารถไปใช้จ่ายกระแสไฟสะสมในแบตเตอรี่ ซึ่งต่อเรียงกันแบบถ่านไฟฉายเขายังระบุว่าไฟฟ้าของมันนั้นมีความแรงสูงอย่างเช่นปลาไหลตัวโตๆสามารถที่จะฆ่าม้าได้